โอ้ ทำไมฝั่งนี้มืดตึ๊บเลย ปรับสภาพหน่อยสิกล้อง
ทำโบ๊กครับ
โอ้ทำไมมืดตึ๊บเลย เอ้าเราจะไปถ่ายทางไหนอ่ะ เอ้าครับสวัสดีครับเอามารับชมอีกคลิปครับ โอ้ทำไมมืดตึ๊บแท้ ฮะอีไอ้ที่ผมก็งี้แหละ เอ้า
ตอนตอนกลางคืนได้ถ่ายคลิปรีวิวด้วยไหม
หืมไม่ถ่าย ถ่ายไร
ไปหารถไอ้ ที่ไปยิงตู้ลำโพง
นี่เด้อใครไม่รู้จักนี่จันเจ้านี่ผมถ่ายให้ดูเลยเต็มๆเลยนี่ ช่างจันเจ้านี่ อยู่อยู่แยกปราสาทสุรินทร์
ครับ
สงสัยจะเป็นตามชื่อหรือเปล่านี่ ช่างไหนช่างปราสาท
กูด
<laughs> ช่างปราสาท
อำเภอนะอำเภอ
เอ้าช่างปราสาททำแอร์เป็นบ่ อ๋อเขาอยู่อำเภอปราสาท
แบงค์ แบงค์นี่ความยาวขนาดนี้
นี่ครับ ไอ้รับทำแอร์ทั่วราชอาณาจักรครับ ยกเว้นประเทศนอกไม่ไป
ไปเขมรน่ะ
อ๋อ ก็เหม็นไปบ่ไอ้ยา
ไปแล้วเทศนองกันเหรอ้
โอ ลงมาขนาดไม่ธรรมดาเดี๋ยวลงไปทำแอร์ที่ประเทศเขมรด้วย
ฮะ
จันเจ้าช่างจันเจ้าเอ
ทำอยู่เขมรอ่ะ
ติดต่อได้ เบอร์โทรอะไรดอกไม่รู้ถ้ารถเขามีเบอร์โทรหรือเปล่าเดี๋ยวไปถ่าย กับรถ ให้ดูเบอร์โทรหน่อย
เข้ารู้เหรอ
ข้างหน้ามีมีไหม ไม่ได้อยู่ตัวนี้
อ่ะนี่ครับก็ มาทำเอให้แล้วนะครับรถคันนี้ รถ โกเบ มาร์คทรี หรือบางคนเขาเรียกอะไรนะฮะ เอ็ม สาม บ่ ใช่ไหม
ไหนยืมสาม
ไอ้แมคโครไอ้รุ่นนี้น่ะ
ไม่ผมตกไว้มันสามจุดเอง
<laughs> เห็นว่าช่างมืดตึ๊บเลยไม่เห็นหน้าต้องต้องมาถ่ายใกล้ๆนี่ได้เห็นหน้า
มันย้อนแสง
ได้ย้อนแสงอ่ะ นี่ต้องถ่ายงี้ถึงจะเห็นนี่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  อันนี้แหละเขาบอกว่ารูปไม่หล่อ รูปไม่หล่อ แต่จอยเก่งจะนับ
บาท
<laughs> อ๋อยี่สงสัยลูกน้องบ่ไอ้ที่ที่ที่บ้านน่ะนะ ไม่ใช่ช่างแล้วเนาะ
นะ
ลูกน้องมั้งเนาะ
ครับ
เออลูกน้องช่างเนาะที่บอกว่าอะไรสาวมาหาน่ะนะ เอ้ยจิ๊บโอ้ตะเลิงไมโครนำรูจ้ะ นี่ครับ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ของแท้เลย
อะไรของเท
นี่
อะไร
ไม่ใช่นี่
กิฟ กิฟรัด
ทูรู
อืม คือ รถอะ ทุกวันเนี้ย เน้นเออย่างเดียวเลย
เน้นเอ
ใช่รถเข้ามาเนี่ย ขั้นแรกต้องทำเอ แล้วก็ไฟนี่นี่ไฟนี่ไฟ นี่ รถรถเข้ามาทีมงานโทนหนึ่งนะไม่ต้องห่วงดอกใครซื้อไปอ่ะ คือหนึ่งไฟสว่าง
สองเอเย็น
สองเอเย็น สามระบบดี เดินอ่ะต้องระวังหน่อย ระวังลื่น
อันนี้ชีวิตเลยเมียนให้ น่าจะเมียนวะ ลองเสียเลย เด็กเลื่อน คือ เบิกเบิกเบิก แต่เบิก เบิกสถานีมันมันมาได้ ฮะ นี่ชีวิตอยู่นอตได้แต่ นั่นเลย
Control นี่เบาหวิวครับ
น่าวะ เรือ
ไหน
เรือ เด้
ไม่ติดไม่ติด เปิดกุญแจ ไม่ติดครับ
เรือ
ไม่ติด ต้องต้องปะเธอระบบทำไมเฮ้ย
เรือ นี่อ่ะได้เดินทำไมแต่บ้านอ่ะ
เออ
เอ้ยไม่ชีวิตเปิดคือแต่ ติดไหม
โอ้ติดแล้วติดแล้ว
ติดไหม
เอออานาแมงตุปาหนาเบาเจือบ เออหนูไห อืม
อ๋อนี่เป็นเจ้าด้อเลย ไม่ได้โอ้
โอ้มือตึบเลยโอ้นี่มันต้องอยู่ฝั่งนี้เลย โอ้เวลากล้องนี้ถ่ายเหลาถึงจะจะชัด ถ่ายคนอื่นไม่ค่อยชัดเลย ดูหันมาหาเหลาชัดแจ๋ว โอ้ ไหน
มีไฟกระพริบด้วยนะ
มีไฟพริบด้วย โอ้ นี่ไฟมาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
เปิดไว้ป่ะ
เปิดไว้
ปั๊บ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 ทำไมมันกระพริบไงมันช็อตป่ะ
มัน
ก็เอ็มต่ออยู่ซ้ายไปนี่เลยดิ บ้า นี่อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
วันนี้มันชัดเจนเลย
ถ่ายช่างจันเจ้าต่อดีกว่า
ใช่อ่ะตอนไหนเรื่องเรือ
อึ๊บนี่ นี่ดู อันไหนไม่ได้ใช้เราปิดรูไว้เลยนะ
เปิดเลือดเปิดสวิตเลยเจ้าบัดบัดเลยวะ
<laughs> ไม่ต้องปิดดอก ใส่มาจะสองท่อเนี่ยไหนช่างปิดไฟตัวไหน
ไฟด้วย
อ่ะปิดแล้ว นี่อู้ เจ๋วครับ
ช่างเขาทำงานอย่าไปกวนเขา มันเสียสมาธิ
เย้ผมไม่ได้กวนเดผมยืนถ่ายคลิปเฉยๆนี่ ช่างเขาดีใจดิดูดูเห็นไหมเขาโชว์หน้ารอด้วย
คนละครึ่งอะ ได้ได้คนละครึ่ง แบ่งกันไง
อีเออเดี๋ยวให้มันสักครู่ก่อน ไม่ต้องห่วงหรอก ขวดเดียวอ่ะได้ไปนี่เป็นสองสามหม้อนุ่น ใช่ มาเด้อมาเด้อลูกค้าเด้อ มาดูเด้อมาดูเอาเด้อรถแมคโครนี่ อัน เขาขายเขาบ่บ่ได้ขายสร้างตึก เขาขายเอากำไรนิดหน่อย ไหน โอ้เดี๋ยวก็ผมหันกล้องไปก็โดนหรอก <laughs> หันไปหันมาแต่กันนู
โอ้รีวิวอ่ะ
โอ้ยรีวิว
รถกระบะ
ฮะ
บะรอกกีแล้ว
รีวิวลวกกระบะ ครับเดี๋ยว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 ใจเย็นๆเดี๋ยวถ่ายคลิปพวกนี้จบก่อน นี่ถ่ายระบบแมคโครก่อนนี่ นั่นมาแล้วเอมาแล้วเนี่ย นี่เสียงไหมได้ยินเสียงไหมนี่ เนี่ย
เราโตสกิน
ถ้า ถ้าถ้าซื้อรถคนอื่นไปผมไม่รับประกันนะเรื่ององค์เรื่องแอร์นี่ถ้ามาทีมงานโทรหนึ่งเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ไปนี่คนขับนี่ ต้องเตรียมผ้านวมอ่ะ เตรียมผ้านวมขึ้นไปห่มเลย เย็นมาก แอร์เย็นมาก ตัวน่ะ ฮะ
พี่ก็พูดเกินจริง เขายังไม่ได้ลองเลยนี่โยนมาถอย
<laughs> ว่าแล้วเห็นไหมว่ามันกลองงานไฟมันจะหัน เวลาแทรกมาปุ๊บก็หันปั๊บเลยแล้ว
เอ๊ยังไม่ได้ลองไม่อะไรเลยว่าเย็น
เย็นแล้ว
เขาแค่เพิ่งต่อสายไฟน่ะ
ช่างรับประกันเนาะ
ไหน
เออะ
สุดสายตาผมอะ
รับประกันว่าเย็นแน่นอน
ยังไม่ได้ไล่เลยผมไล่สายไฟก่อน
คือให้แต่พัดลมมาใช่ไหม
ให้แต่ไฟมันเข้าระบบก่อนครับอันนี้ไฟมันยังไม่เข้า
อ๋อ
ชั่วโมงกว่าๆจะไปเย็นแล้ว
นั่นแหละ โอ้เราก็มาไอ้ช่วงจะถึงเวลาเนาะ เมื่อวานว่าจะกลับมาคืนแล้วเขาไม่ให้มา เขาบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อให้กินเนอะ เมียน่ะ ต่อไปดอกเดี๋ยวซื้อให้ก็ได้เขาว่าตีไปกินเป็นเพื่อนเราก็บอกเฮ้ ต้องไป ก็เลย ก็เลยกินไปชัดสี่กระป๋องคนเดียว สบายสบาย เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บายบายครับผมรับประกันแอร์เย็นไฟสว่าง ทำงานกลางคืนนี่เหมือนกลางวันเลย
เกินจริงอีกแล้ว
<laughs>
นั่งข้างในมันอยู่ขั้วโลกเหนือผม